น้องไบร์ทนี่บ่ออะไรไบร์ทบ่ออะไรบ่ออะไรครับบ่ออะไรครับ บ่ออะไร
บ่ออะไร
ไป ปั่นมา หมุนไปหน้าหมุนไปหน้าหมุนไปหน้า โอ้ ฟังแล้ว เออตั้งไว้หมุน หมุนหมุนอ้าวอย่าไปหมุนงัด
หมุนด้วยหมุน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่งัดงัดเออ เร็ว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 หมุน ไม่
โอ๊ยโอ๊ย
หมุน
อะไรวะน่ะ
ไม่รู้ แล้วก็วิ่งหมุน อ้าวอย่าหมุนอ้าว โอ้กองเชียร์เยอะด้วยอ้าวงัด อ๋อพันสายด้วยว่ะ
ไม่ใช่
พันสายเหรอ ไอ้ตั้งคันตั้งคันด้วยตั้งคันด้วย
เอาทำไมอ่ะ
พันสายได้ไงอ่ะ โอ้ไกด์ร้อยไม่ครบโอ้ยอ่อนที่ไหน
ไม่มันจะนั่งเหรอ
งัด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 
โอ้มันรีบมากเลยว่ะพ่อ
เป็นเลยงัดเลยงัดงัดงัด
รอก่อนรอเวลา
งัดเร็วงัดเร็วฝนจะตกแล้วงัดเร็ว
งานแล้วก็หมุน
หมุน งัด งัดหมุน
ทันแล้ว
ไม่พันเราไม่ได้เอาลงมา
เอาไปเร็ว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 
เร็วพันพี่เขาแล้วเร็วหมุนเร็ว
เร็วสิ
เอาเอา ไอ้นั่นก็รู้เอางัดเร็วงัดเร็ว หมุนหมุนนี่หมุนนี่ หมุนนี่มาไม่ครบเลย อ้าว โอ้ยนี่ก็ตักไม่เป็นโอ้โหซุ่มซ่ำอะไรมั่วหมด
ไม่มันจะตักเอง
พอพอพอไป
ไป
แบบใจ
ไหนดูหน่อยยกโชว์ปลาหน่อย บ่ออะไรบ่ออะไรเนี่ยบ่อที่บ่ออะไร
บอกกับเลิน
เออ งัดเร็ว งัดหมุนหมุนหมุน
พันกันเลย
หมุนหมุนตั้งคันเร็ว
ใหญ่
พันกันละมือมัน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้โชว์ปลาอ้อยโชว์ปลาอ้อยหน่อย
อัน
เฮ้ย เฮ้ยหมุนดิหมุนดิหมุน
เยอะยืนเลย
หมุน โอ้ย นะ มันขาวไง
เอาสูง
อืม
เออไปเดินไปทางนู้น
เอาเอาแล้วมั่วแล้ว
หมุนสิลูกหมุนหมุน
หมุนดิงัดเร็วงัด
หมุนเลยหมุน
งัดหมุนหมุน
พี่เอาขึ้นได้แล้วน่ะ
ทำไมมันกินเดือดสิ
หมุนหมุนหมุน หมุนงัดเร็วงัด
เลยกินเลยกินสองอันเลย
โดนเขาแล้ว โดนพี่เขาแล้วหมุนเลยหมุน หมุนไม่ต้องวัดหมุน
อุ้ยตัวใหญ่มาก
งัดงัดงัด เออรถอ่าหมุนอ่าหมุนหมุนตั้งตรงตรง งัดอ้าวงัดเลย งัดอ้าวหมุนเร็วเนี่ยพี่โจดูแล้วเนี่ยลุงโจดูแล้วลุงโจลุงโจดูหน่อย
ยกสิยก
ยก ลุงโจดูหน่อย
ไปเออยกแล้วหมุนยกแล้วหมุน
เนี่ย
ยกแล้วหมุน
ติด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 
ติดอะไรนั่นน่ะ
ติดป่าติติดไหนหนู่นนู่นนู่นแล้วสาย
เรียบร้อย
ไปเบสเบสเก็บคันนั้นเบสเก็บคันนั้นปิดหน้ารอบไปเก็บคันนั้น ยกยกเฉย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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเก็บยกเฉยยกเฉย
แม่
เอ้ย เอ้ยเยอะมา ตั้งมา ตั้งมาหมุนดิหมุนหมุนหมุนเอ้ยพอแล้วไม่ต้องวัดแล้วหมุนเลยหมุนหมุนหมุนครับหมุน หมุนมาหมุนมาหมุนมาอีกหมุนมาอีก อย่าตักอย่าตัก
ย่าตักตรงนู้นย่าตักตรงนู้น ไปไปเมื่อกี้ไปเมื่อกี้ไป
เอาหมุนดิ
หมุนเลยปลาเข้าป่าแล้ว
มาละ
เออปลาเข้าป่าแล้วเร็ว
ฮะ
ป่าเข้าป่าแล้วเอาเอาเอาออกไม่ได้แล้วทีนี้
อ้าวหมุนเร็วหมุน หมุน
ให้ยาว่า
โอ้โห
เร็วเอา
ยกยก งัดงัดงัด อ่ายาตักเฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ยยี่สกงัดเลยงัด งัดเลยงัดขึ้นหมุนหมุนเร็วหมุน ปลาอะไร
อ่าแล้วอ่าแล้ว
เอาหมุนได้แล้ว
เฮ้ย
งัด
วันนี้อุ้ยไม่ไปอีโซก
อ้าว
ได้
หนาไปนู้น
ไปเบสช่วยน้องหมุนดูดิ
ก็โดนตา จับรอบ ไม่ต้องจับรอบ
เอาหมุน
ไม่จับเออ
หมุน
มันไม่เป็น
หมุน เออมาสอนน้องเยอะหน่อยหมุน หมุน
ไปกินแล้ว
อ่ะปล่อยปล่อยน้องดิปล่อยน้องอ่ะเยอะงัด เข้าป่าเข้าป่า งัด
ได้แล้ว
หมุนเลยหมุน
โอ้
มาแล้ว
เอาหมุน
โอ้ยี่สกนี่เอง
ยี่สิบใหญ่อะพ่อเยอะ
อันนี้พูดใหม่ปนิน
ปลานิล
บ่อสำเริง
ปล่อยแล้ว
งานคามือเอาวาง
ไม่โต๊ะ
รอก่อนรอก่อนลองกินก่อนเร็ว ให้ไปให้ไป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  ให้ไปดิ
ไปปะ
โอ้ยเอาให้ไปไปบิดโอ้โห
มันนินมันน่ะ
<laughs>
กินไม่เหมือนสวาย
โอ้โหดูเดี๋ยวกว่าจะบิดลอกโอ้โห
หรือว่าตัก
อ้าวเร็ว
เออไอ้น้องตักน้องตัก
ให้ไปไปอ้าว
ตักให้พี่ดิ เอาตักให้พี่ดิตักได้เปล่า
ตัวอะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่เบสเอาขึ้น
บอกย่าย่าจับตัวเลยหัวทิ่ม
เมื่อกี้พี่เบสเอาขึ้นแล้วมันก็ตักได้
เออตักให้ให้พี่หน่อย
อย่าเข้าไปใกล้มานี่ถอยหลังมาก่อน
ปลาไม่มาปลามาก่อน
ตักให้พี่หน่อย
ถอยหลังมา
ตักให้พี่ชายหน่อย
เออตักให้พี่หน่อย
ถอยหลัง
ตักให้พี่หน่อยมาแล้ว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  งัดขึ้นมางัดขึ้นมา
ไม่เหมือนปลานิลเอ้ยไม่ไม่เหมือนสวาย
มันเบาวิ่งเบาอย่างโอ้สวายน้อย โอ้ยโหตักให้พี่ชายโอ้ยเอาวางวางวะเฮ้ยมองมองชอบโชว์แล้วเนี่ยโชว์โชว์ โอเคตบมือหน่อย ที่นี่บ่ออะไร เออแล้วเราชื่ออะไร
เอาอย่าเดี๋ยวตกไปเดินหมิ่นจัง
<laughs>
ชิงเรือวันนี้มันมากครับ
ได้พอประมาณโอเค ปลานิลปลานิล นี่ก็ปลานิล ปลานิลทอดโอ้